มาที่เรื่องราวของไต้หวันกับการสอบสวนผู้ช่วยนักวิจัยหญิงติดโควิดเป็นรายแรกในรอบกว่า 1 เดือนของไต้หวันนะคะ ฉีดวัคซีนโมเดอร์นาครบโดสแล้วไม่เคยเดินทางไปต่างประเทศ แต่เธอเคยถูกหนูที่ทำให้ติดเชื้อไวรัสกัด 2 ครั้ง ครั้งแรกเมื่อวันที่ 15 ตุลาคม แต่การตรวจเชื้อแบบ ATK ให้ผลเป็นลบ ส่วนครั้งที่ 2 เธอถูกหนูกัดเมื่อวันที่ 19 พฤศจิกายน แต่ไม่ได้เข้าตรวจหาเชื้อโดยไม่ทราบเหตุผล น่าสนใจนะ ฟังดีๆนะคุณผู้ชม จนกระทั่งวันที่ 26 พฤศจิกายนค่ะ ผู้ช่วยนักวิจัยรายนี้เริ่มมีอาการไอเล็กน้อย และไอมากขึ้นในวันที่ 4 ธันวาคม แต่เธอก็ไม่ได้ไปโรงพยาบาล และก็เริ่มไม่รู้รสไม่รับกลิ่นในวันที่ 8 ธันวาคม ก็เลยเข้าตรวจหาเชื้อแบบ PCR ผลออกมาเป็นบวกในวันที่ 9 ธันวาคม มีรายงานว่าผู้ช่วยนักวิจัยรายนี้เดินทางไปหลายพื้นที่ขณะมีอาการ โดยสาธารณสุขไต้หวันได้ติดตามผู้ที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยงและสัมผัสรวม 94 คน ส่วนใหญ่เป็นคนทำงานในห้องแลบและก็เป็นเพื่อนสนิทของเธอค่ะ ซึ่งผลตรวจกว่า 80 คนพบว่าเป็นลบจึงไม่น่าเกิดการระบาดในวงกว้าง ส่วนผลวิเคราะห์ลำดับพันธุกรรมเบื้องต้นพบว่าเธอติดโควิดสายพันธุ์เดลต้า แต่หนูที่ใช้ทดลองถูกทำให้ติดไวรัสหลายสายพันธุ์ค่ะ เฉินซื่อซุงรัฐมนตรีสาธารณสุขของไต้หวันย้ำว่ายังต้องสอบสวนให้ครบถ้วน เราเชื่อว่าความเป็นไปได้ของการติดเชื้อจากที่ทำงานมีสูงกว่า เพราะเราไม่พบการติดเชื้อในชุมชนเลย ส่วนในที่ทำงานนั้นอาจจะเป็นออฟฟิศหรือห้องปฏิบัติการทดลองก็ได้ แต่เรามองว่าห้องแลบมีความเสี่ยงสูงกว่า ส่วนจะติดจากหนูกัดหรือในสภาพแวดล้อมต้องสอบสวนกันต่อไป
อันนี้อาจจะเป็นเหตุผลหรือเปล่านะครับ การระบาดของโควิดในครั้งแรกที่เกิดขึ้นในอู่ฮั่นนะครับ ที่ประเทศจีนเนี่ยก็เกิดขึ้นในสถาบันวิจัยไวรัสวิทยานะฮะที่เมืองอู่ฮั่นนั่นเองเนี่ยอาจจะเป็นไปได้หรือเปล่าว่าอาจจะเกิดการที่ติดจากสัตว์มาสู่คนเนี่ยนะครับ หรือว่าหนูทดลองเนี่ยมาทำให้คนวิจัยนี่ติดแล้วทำให้เกิดการแพร่กระจายในครั้งนั้นเป็นไปได้หรือไม่นี่อันนี้ก็เป็นหนึ่งทฤษฎีที่คิดกันนะครับ ซึ่งวันนี้เราก็ยังไม่ชัดเจนนะครับว่าโควิด-19 เนี่ยมันมาจากที่ไหนนะ